เอาละทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับผมนะซึ่งวันนี้ก็มาทำตามสัญญาอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็วันนี้เป็นทางด้านของ Nolsyln YT ผมเจอกับ ทีมชาติ Brazil นะครับเวอร์ชันอัปเดตนั่นเองครับผมจะเป็นอย่างไรลองไปรับชมกันเลยนะครับผมไป ผมทางด้านของ Nolsyln YT กับ Brazil ผมที่เบิร์ดสเตเดียมนะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมนำทีมมาได้พี่ตัปปี้สการ์เรตของเราผมนะนั่งของ Nolsyln YT ผมและทางด้านของทีมชาติ Brazil ด้วยครับนำทีมมาได้เตียโกซิลวานั่นเองนะครับผม
Under the circumstances, there's nowhere else to go in
ถือว่าแมตช์ที่แล้วเราชนะทางของฝรั่งเศสไปได้นะครับผมนะ
you want Rain or
ลิ้นพันนะฮะ ทีมชาติเราก็ชนะทางของทีมชาติฝรั่งเศสไปได้ครับซึ่ง Brazil นี่อาจจะแบบหนักกว่าเมื่อกี้นิดนึงผมนี้ผมนำทีมได้กองหน้าตัวปังของเรานะผมเกรเบียลเจซุสนะครับผม เนย์มาร์จูเนียร์นะครับผม ทางด้านของวินิซิอุสจูเนียร์ครับผม <coughs> ลูคัสเลวาครับผมนะ ฟาบินโญ คาเซมิโร มาเซโลครับผม ดานี่อัลเวส มาควินยอสครับผมนะแล้วก็อลิสันเบเกอร์แล้วก็กัปตันทีมครับผมเตียโกซิลวานะครับผม นี่คือรายชื่อทั้งหมดของทีมชาติ Brazil ด้วยครับผมนะเจอกับ YG เราผมซึ่งวันนี้เรามาในชุดทีมเยือนนะครับผมนะแหมมายืนบ้านเขาสักหน่อยแต่มันอาจไม่ใช่บ้านเขาผม
Given a lineup which suggests
ซึ่งแผนนะ ผมก็ใช้แผนเดิมเลยนะแต่ก็ใช้แผน
3-6-1 formation.
3-6-1ครับ ผมแต่ว่านัก
Well, I can only suppose that the plan is to
เตะอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับผมนะ
play on the counter-attack, Peter, to lure the opposition up the field and look to spring a surprise.
แหม บอกเลยว่าตึงแน่นอนครับผมนะ และนั่นของ Brazil นะครับเล่นในแผนนั่น ของ
There isn't much point in keeping your wing-backs deep
4-3-3 นั่นเองนะครับผม นะซึ่งนำทีมด้วยติโกซิลวาเช่นเคยนะครับผมนะ
if up against only one striker. So
แหม
deception would appear to be the theme with
น่าจะโดนเนย์มาร์ปั่นไกลๆหรือเปล่าผมลูกนี้ <laughs> ต้องมาดูกันเลยครับผม
this system, and I think they've got a good chance of making it work as long as everybody is committed
นะนี่ใช้เตะบอล ของ Brazil นะครับผม นะ
on the counter.
ในการเตะลูกนี้ครับผม ปีนัทปิโตครับผม เปิดบอลนะผมเรียบร้อยเอกพนุผม
That's got picked up away.
เดี๋ยวโอเวอร์แอคครับ ผม
Played in games of this nature,
ต่อไปที่พินัทปินโต พินัทปินโตผมชิงไปที่พินัทสึนะซื้อผมต่อไปที่มันเป็นโตผมโยนนะ
he can make the difference. Neymar, surely. He has an array of skills that can elevate the quality of the
ผมดีงามๆเนย์มาร์ดีดโอ้โห ขายาวกว่านะของเนย์
change its course with a flash of brilliance.
มาร์จูเนียร์ผมลูกนี้ดีดงามๆก่อนนะครับ
His talent could take this game to a
เรื่องของวิ จิโน่เดสนะครับผม ไปที่พี่บี้
higher level of excitement, and I hope it does.
พักโอผมไปที่พี่จิโน่พี่จิโน่ต่อไปที่พี่นัทสึผมต่อหลังไปที่ พี่นัทปินโตผมแล้วก็ยิงโอ้โหลูกล้อผมลูกนี้
Carries the hopes of
1-0 ไปก่อนนะผมภายในเวลาอันสั้นครับผมนะแม่นั่นของพี่นัทปินโตของเราเนี่ยหลอกยิงลูกนี้ผม
Deflection may or may not have made a difference.
สไลด์ งามๆไปเลยครับ ผ
Little matter, it is in.
มนะ โอ้โหเป็นการหลอกยิงที่สวยมากๆครับผมลูกนี้ แหมสมแล้วที่เป็นกองหน้าตัวเป้าของทีม Nolsyln YT ครับผม โอ้โหคาซิมิโร่นี่ถือว่านั่งอ่องเลยนะฮะ โอ้โหเป็นแอสซิสต์ของมินนัสึสกาเลตนะครับผมลูกนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆครับผมนะดูว่าผมพระโอบวิจิโน่ผมไปที่พินัสึดีดหลังๆครับผมพี่นัทเป็นตัวหลอกแล้วก็ยิงโอ้โห อ๋อเป็นลูกแฉลบครับผมนะลูกนี้ครับผมนะแต่ตอนแรกอาจจะไม่เข้านะอาจจะติดโกแต่ว่าเป็นลูกแฉลบผมดูงามๆผมพี่จีโน่ผมกับพี่มินัสึผมตอกโซนงามๆผมพี่น้องเป็นโตก็ขออนุญาตล็อกนิดนึงแล้วก็ยิงโอ้โหข้ามขาผมโอ้โหดากแตกครับผมลูกนี้นะท่านผู้ชมแหม ร้องไห้ครับผมเตียโกซิวานะกัปตันทีมของทางด้านของทีมชาติ Brazil นะครับ แต่ว่ามันเพิ่งเริ่มเกมด้วยนะผมทีมชาติ
So we have our breakthrough.
Brazil บอกว่า อย่าเพิ่งนับ นะฮะอย่าเพิ่งนับศพ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
ทหารนะครับ 4 นาทีได้ 1ประตูนะ ครับผมลูกนี้
he's always the number one contender, and he's done it again.
แต่เราก็แน่นอนจะทีมชาติ Brazil ไม่ได้นะครับเพราะว่าค่อนข้างเหนียวเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวสิวะผมจะไปที่ลูคัสเลวาครับผม
Thiago Silva.
ไปครับผมไปที่ฟาบินโญครับผมฟาบินโญผมนะ
Fabinho
ยังเลี้ยงเดี่ยวผมต่อไปที่ วินิซิอุสจูเนียร์ผมต่อไปที่กาเบรียลเจซุสต่อไปที่คาเซมิโร่แต่เหมือนจะติดอย่างได้ครับผมกาเบรียลเจซุสลูคัสเลวาครับผมโอ้โหโดน
goes looking. Loose. Lucas.
ดันอย่างนี้ก็ไม่ฟาวผม
Great strength, too strong for his opponent.
เป็นไม่เป็นโต๊ะผมล็อกหนึ่งตีโกซิวาไม่แก้เกมเหมือนเดิมครับผม เป็นเนย์มาร์ผมต่อไปที่วินิซิอุสแล้วก็ยิงโอ้โห
Shuffle a few feathers. Can he score?
ดาว อังคารครับพ่อมโลก
It's a lovely try,
ในนะ
but not to be. Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling,
ถือว่า พลาดโอกาสไปทางด้านของวินิ ซิอุสจูเนียร์ผมนะเด็กปั้นของทางด้าน ของ เรอัล มาดริดนะครับ
and fast.
แต่ถือว่าติดทีมชาติ Brazil ได้ก็ถือว่าต้องมีฝีมือในระดับหนึ่งนะผมเนี่ยผม ถ้าเมื่อกี้ได้จับนิดนึงแล้วก็ซัดเต็มๆนี่คิดว่าน่าจะเข้าเหมือนกันนะครับผมนะแหมแต่เล่นไม่จับเลยนะน้องวินิซิอุสจูเนียร์ผมค่อนข้างมั่นใจในตัวเองเลยทีเดียวนะครับลูกเมื่อกี้ เป็นทางด้านของพี่นัทบินโต้ผม มงไปที่หนังสือครับผมต่อไปที่คุณเพียว อย่างต่อชิงครับผมไปที่คุณเพียวไม่ใช่แต่ติดมาคิน ยอสครับผม
That's not going to make it.
มาคินยอสครับผมยังไงผมต่อไปที่ดานิเอลเว ส
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
ดานิเอลเวสต่อไปที่วินิซิอุสจู เนียร์ครับผมจูเนียร์ ผมไปที่กา
What are they trying to achieve?
เบรียลเจซุสครับผมต่อไปที่จู
Well, it's obviously a move to push
เนียร์ครับผมจูเนียร์ต่อไปที่กาเบรียลเจซุสดีดงามๆไปที่ยังไม่ได้
the opposition wide men back and give them more to think about.
ครับผม แหม กองหลังเรายังเหนียวกว่านะครับพี่ปอนเดอะสแน็คครับผม ไปที่พี่มาเมเนสครับผมต่อไปที่เบกอีบิกไทม์ <coughs> พี่ครับผมคาซิมิโลฟาบินโญผมนัสสกาเลตครับ ผม
Scoreline to raise the eyebrow.
ต่อไปที่คุณเพียวเฟอร์ชแนล
1-0 to the underdogs.
เพียวเฟอร์ชแนลผมต่อไปที่นัสสึครับผมอย่างไรครับผมล็อกหนึ่งอย่างได้ครับผมไปที่ตอปปี้ครับผม ตอปปี้สกาเลตครับผมโยนงามๆครับผมแต่อาวีเอสยังได้ครับผมลูกนี้มาเคลียร์ไป
Forward it goes.
ก่อนนะครับ
Managed to get it away.
แหมค่อนข้างตึงนะค่อนข้างตึงนะทีมเรา ต่อไปที่นัสสึครับผม นัสสึผมต่อไปที่คุณเพียวดอนดีหลังมาที่เทโกซิ วาไม่ได้ผมคาซิ
Out in the nick of time.
มิโร่ครับผมคาซิมิโร่เข้าไปก่อนแต่โหคาซิมิ โร่เหนียวกว่าวงเป็นนั่นเกเรเจซุสครับผม
Loose ball.
เกเรเจซุสเลี้ยงเดี่ยวไปก่อนไปที่วินิซิอุสจูเนียร์ครับผม วินิซิอุสจูเนียร์ต่อไปที่เกเรเจซุสครับผม
Gabriel Jesus.
ยังต่อไปที่เนย์มาร์จูเนียร์เนย์มาร์ผมโยนไปคืนไปที่ดานิเอลเวสครับผมเอาเวสต่อไปที่ฟาบินโญ
Neymar. There has been just the early goal here.
ฟาบินโญต่อไป ที่ลาคอสเลวาผมแต่เหมือนจะไม่ ได้ครับผมลูกนี้เป็นโตผมนะต่อฟาบินโญผมแต่ไม่
Score is 1-0. No, that's not the ball he wanted.
เหมือนจะยังไงผมเหมือนจะหลุดเดียวเรียบร้อยผมลูกนี้
Oh, he's broken through.
พี่นะเป็นโตหลุดเดียว แล้วก็ยิงครับผมล็อกโอ้โห
He's through. It's 1-on-1.
แต่ยิงช้าไปนิดเดียว เท่านั้นนะ ผมลูกนี้
Referee has just said play on.
อลิสซอนยังเข้ามา เบรกเกมได้ก่อนนะครับเป็นฟาบินโญผมดีดไปที่คาเซมิโร่ คาเซมิโร่ต่อไปที่ฟาบินโญผมฟาบินโญต่อไปที่ลูคัสเลวาผม ไปที่ติโกซิวา
Thiago Silva
เตโกซิวาผมต่อไปที่เนย์มาร์จูเนียร์ผมต่อไปที่เกบรียลเจซุสเหมือนจะขึ้นมาเยอะผมแต่น้องเอจูเนียร์ผมต่อไปที่เนย์มาร์แต่มันติดแต่มันน่ากลัวอย่างนี้แล้วก็เรียบโอ้โหเนย์มาร์จูเนียร์ผมนะลูกนี้
plays it forward. Gabriel Jesus. He'll have a dig. Really well taken goal.
ไม่เคยพลาดนะครับผมมุมเล็กๆอย่างนี้ขออนุญาตสอนผมเนย์มาร์ผมตบอกนิดนึงด้วยความ สะใจนะโอ้โห
Well, you've got to say the odds on him missing from there were very slim.
เป็นลูก counter attack ที่ถือว่า สวยมากๆนะฮะ
Peter, that was just a defensive act of generosity that was always going to
แม่ กองหลังเราก็ ถือว่าพลาดเหมือนกันผมยิบปอน แซงนะผมนี่ต้องบอกเลยว่าเอ้ยขึ้น ไปหน่อยเฮ้ยขึ้นไปหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเปิดเร็วได้ไงวะซาดอย่างนี้เลยนะครับผมนะ
have a bad end.
เป็นเนย์มาร์จูเนียร์ลูกนี้ผมแต่ยังได้ผมนะ1-1ครับผมนะเป็นลูกสวนของด้านของ Brazil นะครับ ถือว่าสวนได้ดีผมน่าจะเป็นลูกทางด้านของวินิซิอุจูเนียร์ครับผมลูกนี้ เจสุสผมต่อไปที่วินิซิอุจูเนียร์ แล้วก็แทงคืนไปที่แต่เหมือนโอ้โหพี่เมเนสผมดีดไม่ได้แต่ยิงด้วยเท้าซ้ายของเนย์มาร์จูเนียร์ครับผมนะ แม่ถือว่าเป็นลูกที่พลาดนะลูกนี้ครับผมนะ รู้สึกว่าวินิซิอุจูเนียร์ผมเลือกมุมในการเปิดได้ดีแต่ว่าเหมือนขายยาวไม่พอผมนะยิงมุมแคบนะฮะลูกนี้ แต่ถือว่า อย่างได้ครับผมทางด้านของ Brazil นะครับลูกนี้ เป็นทางด้านของเราเปิดเกมครับผมเป็นถือว่าเป็นแมตช์ที่มัน มากๆยิงกันไปยิงกัน
That has certainly made things interesting.
มานะครับลูกนี้ เป็นพี่บี้ครับผม
Well, what a convincing response to going behind.
ต่อไปที่พี่เอก ต่อไปที่พี่นามิโตครับผม
They've got all the momentum now.
ต่อไปที่พีจีโน่เลสแน็คครับผมลูกนี้ผมเปิดไว้ครับ เปิดงามๆ สอดโอ้โหไม่ได้ผมแหมเป็นลูกสอดนะเป็นลูกเปิดนะลูกนี้
Through.
ติดไซโป้งเล็กน้อยนะครับลูกนี้โค้ชนายผมพี่มาเนสครับผม
Hoisted clear.
แหมถือว่าทำเกมไม่ดีนะเป็นเรื่องเอกอีพีไทม์นะครับ พีจีโน่เลสแน็คครับผม ต่อไปที่ยังไงผมยังนี่เดี๋ยวไปก่อนล็อกหลบซี ดานเทิร์นไปทีนึงไปที่พี่สกาผมแล้วก็เปิดไปที่
Loose to his feet. He's whipped it in low.
อลิ สซอนยังเร็วกว่าในลูกนี้โอ้ ซีดานเทิร์นเล็กน้อยอะลูกนี้ เป็นฟาบินโญ่ผม
Fabinho tries to get it forward quickly.
ต่อไปที่เกบิเจซุส ต่อไปที่วินจูเนียร์ ได้ไหมครับลูกนี้ไปที่เนย์มาร์ยิงโอ้โห ลูกนี้ผมยิงแบบไม่ให้แบบว่าไม่ให้โอกาส
Neymar sparked tremendous scope there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ในการสกัด เลยทีเดียวนะลูก นี้ผมแต่ ว่ามันตรงโกไปนิดนึงนะครับ แหมเกือบไปแล้วผมนะ ทางด้านทีมเรามีกระตุกโอ้โหแล้วเข้าอย่างนี้จาน
That's
โอ้โหต้องเป่ากันลูกนี้ฟาบินโญ่มาเข้าอย่างนี้ ใบเหลืองนี่ ครับผมนะเข้าบอลอย่างนี้ก็โดนเนี่ย
was coming. It's a yellow card.
โอ้โหเข้าบอลอย่างนี้นะ ไม่มีน้ำใจนักกีฬานะลูกนี้ เข้าข้างหลังเลยทีเดียวนะครับฟาบินโญ่นะเหมือนจะแค้นเล็กน้อยนะฮะ แหมเริ่มจะหงุดหงิดนะเพิ่งเครื่องได้อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะฮะทางด้านของฟาบินโญ่นะบอกไว้ก่อน ถ้าว่าโดนเสียบกลับขึ้นมาจะร้องไห้เอานะครับผมเป็นคุณเพียเฟยชนะผมยิงติดเตียโกซิวา
How about a shot?
วินิซิอุจูเนียร์ผมเพเปสุด
Gabriel Jesus.
คาซิมิโร่ผม ต่อไปที่วินิซิอุจูเนียร์วินิซิอุจูเนียร์ผมต่อไปที่ฟาบินโญ่
Fabinho.
ฟาบินโญ่ต่อไปที่คาซิมิโร่ผมต่อไปที่ฟาบินโญ่
Casemiro.
ดานี่เอาเวสครับผมเลี้ยงเดี๋ยวไปที่วินิซิอุจูเนียร์ครับผม
Daniel Alves.
ยังเป็นการบุกครั้งสุดท้ายผมก่อนจบครึ่งแรกนะครับ
Oh, sweet feet.
ต่อไปที่ดามี่แต่เหมือนจะแรงไปนิดนึงแล้วก็เป่าจบครึ่งแรกไปก่อนนะครับผมนะ
Dani Alves is sharp. Genuinely interesting game here.
จบเกมไป ด้วย 1-1ครับผม ในการจบครึ่งแรกไปครับผมนะ
Very, very watchable. 2 goals, 1 each.
แม่ ผลตั้งครึ่งสองจะเป็นอย่างไรนะก็ต้องมาดูกันอีกทีนะฮะ
For the break with
อ้าวทุกคนกด sub กันหรือยังครับผมนะถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยช่วยกดให้หน่อยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะกด sub แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ที่ผมกำลังจะลงนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้ก็ไปดูคลิปกันต่อเลยครับผม Nolsyln โอคุครับผมเปิดบอล คาซิมิโร่ครับผม
Brazil Second half going.
เตโกซิวะต่อไปที่เกเบเจซุสครับผมต่อไปที่ลูคัสซิลวาครับผม
Lucas.
ไปที่มาเซโลครับผมนะ
Marcelo.
มาเซโลผมต่อไปที่เนย์มา
And it's Neymar.
เนย์มาร์ผม ไม่ได้ผมเนย์มาร์โอ้โหยังคืนได้ต่อนะผมนะเนย์มาร์
That's great strength on the ball.
เปิดโอ้โหแต่ติดนะน้องวิไอเดียโอเวอร์แอคนะครับต้องเคลียร์ไปก่อนลูกนี้ครับผมนะ
It's wrestled off the ball. Danger averted for now.
ติโกซิวาโอ้โหยังเกี่ยวบอลกลับมาได้ผมโอ้โหคืนไปที่
To the keeper and go again.
โกลเลยทีเดียวนะครับอลิสันเบเกอร์ครับผม มากินยอดนะฮะ
Marquinhos.
ฟินโยนะครับ
Fabinho.
คาซิมิโร่นะครับ วินิ ซิจูเนียร์นะครับผมต่อไปที่กิเบเจซุสโอ้โหติดนะครับผมลูกนี้แต่เหมือนโอ้ยไม่ได้ผมวินิจูเนียร์หลุดลูกนี้ครับ
Aimed forward direct. Gabriel Jesus. It's in, and now what?
แต่ข้างหลังเรายังหนากว่านะครับไปที่เทนัสสกาเลตครับผม
Reprieve, albeit perhaps momentary.
คือหลังไปที่พีตอปปี้ผมไปที่คุณเพียร์เฟอร์ชแนลเพียร์เฟอร์ชแนลผมต่อไปที่นัส สือผมอาจจะเล่นกัน2คนนะครับต่อไปที่คุณเพียว ติดลูคัสเซวาครับผม มีกระชากเล็กน้อย เข้าบอลแรงๆผมลูกนี้แหมพอพี่นัสสือมาแล้วผม ยังคึงบอลต่อผมไปที่พี่นาบินโต ต่อไปที่ พีบีสกาผมพีบีสกาต่อไปที่พี่เอก ต่อไปที่พีจิโน่ผมพีจิโน่คืนหลังไปที่พี่เอก ไปที่พีจิโน่ผมลูกนี้ผมเปิดครับ ยิงนะ ลูกนี้
Oh, he did the hard part right, but not the finish.
ไม่รู้ว่าเปิดหรือยิง ฮะแต่มันพีบีไม่ ได้ผมนะ
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are being made like that.
กิเบเจซุสครับผม ยังไงครับผม ล็อกหนึ่งครับ ผมเนมาจูเนียร์ครับผม เนมาจูเนียร์ครับผมต่อไปใช้ก้อยไปที่วิจูเนียร์แต่ติดทางด้านของกองกลางของเรานะครับ น่าจะต้อง เล่นสั้นนะลูกนี้เป็นต็อป ปี้สกาเลตครับผม
Yeah, that's top defending in preventing him turning, which can open up many possibilities.
ไปที่พินาสึ พินาสึ ครับผมต่อไปที่บีบีต่อไปที่พี่นาบิโตะ โตต่อไปพี่บีครับผมติดคาเซมิโร่ผมลูกนี้โอ้โหยังเก็บงานไม่ได้ลูกนี้ครับผมนะ เกเบรียลเจซุสผมจ่ายติดได้ผมลูกนี้เป็นทางด้านส่วนโอ้โหแต่ ติดทางด้านของ
Needed to be better there, that's a wasted chance.
เลคสเลวานะครับ มากินยอดผมโยนเกเบรียลเจซุสทางได้ผมคาเซมิโร่ต่อไปที่วินิจูเนียร์ครับ ผม
Out wide to the right.
ดานี่อัลเวสครับผมความมั่นใจติดพี่ตัปปี้ครับผมไปที่พี่นาติมโตผมต่อไปที่คุณเพียว
Forward it goes. And the counter is on.
คุณเพียว ชิงไปที่พี่นาสึแล้วก็พี่เป็นโต ติดนะของมากินยอดเนาะโดนอ่านเกมนะครับจังหวะนี้
To the keeper.
แหมเหมือนเขารู้นะว่าเราจะไปทางไหนนะครับ ดูอย่างนี้ผมไม่ ได้ผม
Marquinhos plays it forward.
ยัง ได้ผมทีมเรา
More than happy to take the muscular approach.
ไปที่พีบีครับผมพีบีต่อไปที่คนไหน หนังสือครับผมลูก นี้
It's pretty clear that he's being singled out.
ดีด หลังครับป่ะพี
Well, their reaction suggests that creative danger here is about to meet a stop sign.
สกาเลตครับผมลูกนี้เพียวเฟยชนะผมยังไง ครับผม ยังไงผม ต่อไปที่วินัทปินโตแล้วก็พีบียิงติดทางด้านของมาเซโลลูกนี้ ไม่มายืนขวางทางก่อนนะมาเซโลนะครับ แหมถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆผมเป็นคุณเพียวนะฮะ ชิงกับพี่นัทปินโตนะครับ ตีไปที่พี่นัทปินโตพี่นัทดีดหลังไปที่คุณพี่บี ไม่แฮนด์บอลนะครับผมหรือว่าเป็นลูกโดนไหลนะลูกนี้ เป็นทางด้านของ
Side
พี่อิสลาผมเปิดตรงนี้สลับกับพี่บี้นะครับเปลี่ยนกรรมการเทรดกันก่อนคุณโยผมโมงงามๆผมลูกนี้
taking this chance to turn to their benches.
ติดนะผม
The defence
อย่างได้ของคุณเพียวที่น้องมาเก็บบอลได้ครับผม
Oh, really good feet from him.
ยังหลอกๆ นิดนึงไปที่โค้ชนายผมชิงไปที่คุณเพียวเฟชชั่นผมแล้วก็เปิดกันมาติดทางด้านของฟิลิปเป้คูดินโญ่ ผม
Ball's loose, who's getting there?
เป็นเรื่องอเวียสผมไม่ได้ผมตรงนี้ คาเซมิโร่ผม
Look, this can still go either way.
เป็นการ บุกของด้านของ Brazil นะ
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
ครับ ฟิลิปเป้คู ดินโญ่ผม คืนนะครับผม เอาไปซะผมฟิลิปเป้คูตินโญ่ ยังขึงบอลนะผม
Coutinho.
โดนดีบไปก่อนนะลูกนี้
Brazil showing a good level of intensity at this stage.
แหม ฟาวนะครับไม่ฟาวครับเป็นคุณ เพียวนะครับออกครับผมเปลี่ยนกันด้านของคุณแพทปีแอร์นะครับลูกนี้
They're calling on all their resources now. There's going to be another change here.
ยังไงครับผมลูก นี้
Well, his stamina was called into question then, but there's absolutely nothing wrong with his heart and the efforts he put in.
เป็นพี่แพทปีแอร์ผมมา ทุ่ม ไปที่เป็นนักสือ ยังได้ครับผมนะมันเมเนส
He was very willing, though not quite able.
ต่อไปที่พี่ เอเดลเวครับผม เฮ้ยพี่จีโน่ผม
Forward quickly.
ยังไงผมหลอกทีนึงครับผมพี่สลาผมขึ้นหลังไปที่พี่โกนายแล้วก็พี่จีโน่หลุดแล้วผมลูกนี้ หลุดเดียวไปอย่างนี้ครับผมยังไงครับผม
Aimed low and direct. He's got options out wide.
ทำอะไรจะทำการชิงไปที่เมนเป็นตัวแล้วก็ยิงติดทางด้านของติโกซิวาผมโอ้โหกองหลัง Brazil นี่หนาปักเลยนะฮะลูกนี้ โอ้โหถือว่าเป็นการหลุดที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะผมนะเป็นการเปิดเข้าในมาผมสอดมาแล้วไม่เรายิงเตโกซิลวาเอาขามาบล็อกก็ได้ก่อนนะฮะ ถือว่าเป็นลูกที่เสียดายอีกลูกหนึ่งของทัพพี่นาเป็นโตเลยทีเดียวนะครับลูกนี้ แหมไม่ได้นะครับไม่ได้ครับลูกนี้ ไม่ไหวเลย เป็นนั่นของพิสลาผมมาเปิดลูกนี้เป็นพี่
The changes then
เท่ผม
Well, for me, this was the obvious substitution.
สกัดกับพี่จีโน่ลูกนี้
He'd become just a little jaded.
เปิด กันครับผมไปที่มงแล้วก็อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยผม finishing ครับผมพี่ไอเดียเวงมงลูกนี้ครับผมโอ้โห ภายในเวลาอันสั้นครับผมลูกนี้นี่ผมกองหลังขึ้นมามงนะครับ โอ้โหถือว่าทำเกมได้ดีมากๆเลยลูกนี้
This fella's a sneaky
Brazil ถือว่าลองจ้าไปเลยทีหนึ่งนะครับผมเป็นพี่ไอเดียแววผมมามงลูกนี้ครับผม
Out the product.
เข้าประตูไปเลยนะครับผมนะ แหมเกือบจะตึงแล้วนะแต่ว่า มันไม่ต้องดึงนะมันตึงเองนะครับเปิดครับสอดมาโมงเรียบงามๆนะลูกนี้ครับผมนะ ด้วยลูกเปิดที่งามๆผมพี่ไอเดียเว้ยแอคผมกองหลังของเราขึ้นมาโหม่งเลยครับ โมงงามๆผม โอ้โหสูงกว่ามือครับผมลูกนี้นะฮะ โอ้โหร้องจากเลยนะอลิสันเบเกอร์นะครับผมลูกนี้ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ครับผมมาดูกัน ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่โอ้โห83นาทีครับผมเป็นการเปลี่ยน formation เรียบร้อยนะฮะทางด้านของ
When the body tires, the mind soon follows.
Brazil ต้อง รีบเล่นนะครับ
So concentration is key from here.
เป็นทางด้าน ของ Brazil ผมต้องตีเสมอให้ได้นะครับผมเป็นอันนี้เวส ต่อไปที่เกบี้เจซุสครับผมต่อไปที่คุณโยฟิลิเป้คุณโยไปที่อเวสครับผมคุณโยผม
Dani Alves. Now it's Philippe Coutinho.
เปิดงามๆลูกนี้ไปที่เนย์มาร์โอ้เคลียร์ไปก่อนนะพี่ท็อปปี้ครับผมคาซิมิโร่ผมมงไปที่
Aimed in towards the centre.
ฟาบินโย
And he's there to whip it away.
ติดพิสกาเลตครับผม ลูคัสเซวาผม
Well, it remains to be seen whether he can offer that little bit of class to rescue the situation.
แหมยังโดน ล็อกครับผมลูกนี้แต่เหมือน มากินยอสกับพี่นัทเป็นโตโอ้พักอกก็งามๆลูกนี้ไปที่นัสซือสกาเลตครับผม
Equally, any time now, really.
ไปที่พี่นัทเป็นโตโอ้โดนเสียบครับผมเรียบร้อยผมฟาวครับผมเล่นอะไรครับเนี่ยจาน
Yeah, referee's given it.
โอ้โดนเรียกเข้ามาคุยเลยนะฮะ
There could be trouble here.
ทาง ของมากินยอสนะเล่นอย่างนี้คุณไปเล่นข้างนอกนะครับผมไม่ชอบคุณเลยคือคุณมาเล่นอย่างนี้เข้าใจไหมอย่าเล่นอย่างนี้อย่าเล่นอย่างนี้ไม่ชอบเล่นแรงเหรอไม่ชอบว่ะ เนี่ยผมโดนตักเตือนไปก่อนนะแต่ยังไม่โดนใบนะครับ เป็นพี่เกียวเทผมสลับกับพี่เอก เป็นพี่เอเดียครับผม เป็นคาซิโร่เสียบเล่นเสียบไปก่อนนะคาซิโร่ครับ ผมเป็นทางด้านของ
Away from what would be a huge upset.
นี่มาอ๋อเหมือนจะหมดเวลาป่ะครับยิงสวนก่อนทีนึงไหมครับลูกนี้ผมเป็นทางด้านของพี่สลาผม ลูกนี้ผม
Almost there, and the players can feel it.
ต่อไปที่พี่เทครับผมโยนไปที่พี่สลาพี่ติโกชิวะเขียผม
He just whacks it away.
ยังได้อีกลูกนึงนะครับก่อนจบนะครับ
Brazil
เป็นกิเบเจซุสครับผมสลับกับเบเบโต้นะครับซึ่งเป็นตำนานของทีมชาติ Brazil นะซึ่งมาลงตอนนี้ก็อาจจะไม่ทันอะไรก็ได้นะครับ เป็นทางด้านของพีซาร่าผมต่อผมดานิโลผมเสียบลูกนี้เหมือนจะยังไงครับผมนะมีโอกาสยิงผมพีซาร่าผมโมงมาเซโลผมเขี่ยไปก่อนผมข้างหลังแล้วก็จบเรียบร้อยผม 2-1 ครับผมนะถือว่าได้ฉิวเฉียดมากๆผมถือว่าได้ลูกมง ตอน 83 นาทีสุดท้ายได้ถือว่าโชคดีไปก่อนด้านของ Nolsyln YT นะครับนี่ไปจับมือผมนี้ผมขอโทษที่เล่นแรงนะครับพี่ประมาณนี้ จับมือกันไปก่อนครับนี่นี่นี่ครับผมเป็นหน้าใหม่เป็นเด็กพี่เป็นโตครับผมนะ ถือว่าทำเกมได้ดีมากๆนะครับสองลูกคนนี้นะครับ สำหรับโปรเจกต์นี้ก็ต้องปิดไปถึงเท่านี้สำหรับทุกคนครับผมขอให้รับฝันดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย see you bro.